สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมผมเนทนะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน กันนะครับผมในรูปแบบของสายยิงคมๆนะครับผมเอาไปใช้บุกได้นะครับเอามาใช้แคมป์ก็ได้เหมือนกันนะผมเก๋กูลมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าสมมติท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับผมไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่าตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เนี่ยเป็นปืนที่มีความแม่นยำค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับผมแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจในเรื่องของความแม่นยำมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ที่สำคัญเนี่ยเราต้องไปเน้นในเรื่องของการควบคุมปืนแทนนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เนี่ยครบเครื่องครบครันนั่นเองนะครับผมอ่าก็เพราะฉะนั้นนะผมมาดูของแต่งชิ้นแรกเลยคือลำกล้องปืนนะฮะ ลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง โอ ดับเบิลยู ซี Ranger ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะครับผมมันลดแรงแนวตั้งนะฮะแล้วก็ลดแรงแนวนอนไปด้วยนะครับผมก็ทำให้การยิงในระยะไกลมันดีมากนะผมแต่คราวนี้นะอย่าลืมว่าเราเป็นสายบุกผสมแคมป์นะฮะเราต้องเผื่อใจให้สายบุกด้วยนะครับผมเผื่อใจให้สำหรับการบุกด้วยนะซึ่งการบุกนะครับผมลดแรงแนวตั้งอย่างเดียวก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับแล้วที่สำคัญคือเพิ่มระยะ damage มาอยู่ดีนะผมอันนี้เพิ่มมาสามสิบห้าอันนี้ยี่สิบก็โอเคอยู่นะครับผมกดไลค์กดไลค์เลยนะฮะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาอีกด้วยเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับโดยจะมีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เรียกได้ว่าไม่เยอะไม่น้อยนะผมในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงเนาะแต่คราวนี้นะฮะระยะเวลาเล็งยิงที่เพิ่มขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีของแต่งที่จะช่วย support ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมและของแต่งชิ้นนั้นเนี่ยก็คือเลเซอร์นั่นเองนะฮะ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับจุดสำคัญคือลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับแต่มันมีข้อดีพ่วงมาด้วยนะครับผมคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะผมก็ทำให้การยิงระยะไกลหรือการแคมป์ของเราเนี่ยผมมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับโดยจะมีข้อเสียแค่เห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผมแต่ว่าผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าเลเซอร์ช่วยเล็งเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากเลยนะครับผมเพราะงั้นก็เลยไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจกับมันมากเท่าไหร่นะครับโอเคนะเพราะว่าเลเซอร์มันก็จะเปิดเฉพาะตอนซูมยิงด้วยนะครับซึ่งก็เป็นจังหวะที่เราฆ่าศัตรูอยู่แล้วนะครับผม ของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะ จะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนั่นเองนะฮะ ใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Operator Force Grip เพื่อที่จะลดแรงแนวตั้งไปถึง สิบสามจุดเก้า นะผมอย่างที่ผมบอกว่าตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เนี่ยเราจะ boost ในเรื่องของการลดแรงแนวตั้งนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องแต่ง Operator Force Grip ไปนะครับเพราะว่ามันมีข้อดีที่ดีมากนะผมโดยมีข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเป็นข้อเสียที่รับได้อยู่นะฮะผมเอาไปลองใช้แล้วมันก็ไม่ได้ช้ามากนะผมเพราะว่าจุดเด่นจริงๆของเราคือสามารถเล่นได้เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์นะผมสามารถแคมได้แล้วก็สามารถเดินบุกได้นะผมสามารถเดินเกมได้นะฮะมันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นี่คือจุดเด่นของการแต่งรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากใต้ลำกล้องนะจะเป็นในส่วนของกริปหลังนั่นเองนะครับ กริปหลังนะฮะอย่างเช่นเคยคือผมมอบอกแล้วว่าจะลดแรงแนวตั้งเพราะงั้นก็ต้องลดให้สุดนะครับผมแนะนำเป็น rubber นะครับเพื่อจะลดแรงแนวตั้งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับโดยจะมีข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะครับแต่ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอย่างที่ผมบอกว่าตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน นะมีความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเยอะมากๆนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เลยนะครับผมโอเคนะฮะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับอันนี้เนี่ยถ้าสมมติท่านผู้ชมจะติดกล้องเล็งก็ติดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมติใครไม่ติดกล้องเล็งนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของปากกระบอกนะฮะ ปากกระบอกนะครับผมแนะนำเป็นปากกระบอกโมโนนะครับเพื่อที่จะหนึ่งเก็บเสียงสองเพิ่มระยะ damage มานะผมก็จะทำให้การยิงในระยะการแคมป์ของเราเนี่ยยี่สิบกว่าเมตรนะฮะ damage มันคงตัวเท่าเดิมนั่นเองนะครับผมและในบางจังหวะเนี่ยการแคมป์ของเรามันอาจจะเยอะกว่ายี่สิบกว่าเมตรด้วยนะครับอาจจะสามสิบเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยจะดีงามมากๆต่อปืน ไอ ซี อาร์ วัน นะครับเพราะว่าตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เนี่ยถึงไม่แต่งความแม่นยำนะผมการยิงในระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีงามอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน มันเล่นได้หลากหลายอย่างที่ผมบอกนะครับผมและที่เก็บเสียงเนี่ยมันจะทำให้การยิงในระยะไกลของเราหรือการแคมป์ของเราเนี่ยศัตรูแทบไม่เห็นเลยนะผมว่าเอ้ยมันมาจากไหนวะกระสุนเนี่ยโดน damage จากไหนนะผมเพราะว่าเสียงมันเบามากยิ่งถ้าเรายิงไกลนะผมแทบไม่ได้ยินเลยนะครับผม แล้วเพิ่มระยะ damage มาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็ทำให้การเล่นของเราเนี่ยโอ้โหยิงระยะไกล damage คงเดิมแน่นอนนะครับผมโดยจะมีข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงนะครับเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับมันจะลดลงไปนะผมแต่ถ้าเอาไปเล่นจริงแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันอยู่ในระดับที่รับได้นะผมซูมยิงไม่ได้ช้าเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ครบทั้งห้าชิ้นแล้วนะผมสำหรับการแต่ง ไอ ซี อาร์ วัน ในรูปแบบของบุกผสมแคมป์หรือเป็นการแต่งที่ทำให้ตัวปืน ไอ ซี อาร์ วัน เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบเกมได้ตามสถานการณ์นั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ต่อไปก็เป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าพอไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะเพียงโอเคครับผมเจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนะ โอเคครับผม โอเคครับ อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นบุกผสมแคมป์เพราะงั้นเราไม่สามารถเปิดตัวได้เต็มตัวได้นะครับเพราะว่าการเปิดตัวเต็มตัวเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูยิงเราได้ง่ายเกินไปนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมศัตรูยึด บี ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ เออเฮ้อเฮ้อผมกดผิดนะครับ โอเคครับผม โอเคครับเรายึด บี คืนมาได้แล้วนะครับผม โอเคครับเนี่ยนะผมจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะมีความนิ่งที่สูงมากเลยนะครับ โอเคครับผมเห็นไหมคือเราสามารถก็เคาน์เตอร์ในระยะใกล้ได้นะครับเพราะว่าการซูมยิงเนี่ยมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะครับเห็นไหม เดี๋ยวนะครับขอใช้ ยู เอ วี เลยนะ โอเคครับ เอ้ยผมกดผิดนะครับปกติผมอาจะเอาไอ้นี่นะครับอยู่อันไออยู่หมายเลขห้านะครับผมคืออัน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 สุดท้ายสุดนะฮะป้อมปืนแต่ว่าผมลืมไปว่าตอนนี้มันอยู่อันกลางนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับผม สตูดิซี โอเคครับ ตูจิตบีนะครับแต่ว่าเราตั้งป้อมไว้แล้วนะครับผม ยากนะครับ โอเคครับผม โอ้กระสุนหมดอันนี้ผมยิงพลาดเองนะผมผมคิดว่าเขาจะคือผม พีไฟไปเพราะคิดว่าเขาจะออกมานะครับแต่ว่าเขาไม่ออกมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ รีโหลดกระสุนไปนะครับ โอเคครับ โอ้ตายจนได้นะครับผมไม่เป็นไรเนาะเรายังนำอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราจะ นั่นไง ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ โอเคครับผมมายึด B คืนนะครับผม โอ้โหศัตรูฆ่าผมตายอะ ไม่เป็นไรนะครับโอเคจบครึ่งแรกนะครับผม อู้โอเคครับผมผมนำไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเปิด ยู เอ วี เลยนะครับผมแล้วเราจะ อาปาระเบิดไปก่อนแล้วก็เข้าชาร์จด้วยบูชาร์จนะครับผม เพราะเราไม่รู้ว่าศัตรูเล่นแบบไหนกันแน่นะครับโอเคเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้ศัตรูน่าจะไป A จริงๆด้วยนะครับ เราจะต้องเคลียร์ A นะครับ โอ้โหโอเคครับผม เขาใช้ปืน Peacekeeper นะครับเพราะงั้นเนี่ยในระยะใกล้เราอาจจะต้องยำเกรงเขาหน่อยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ <laughs> คือถ้าสมมติเล่นบนคอมอยู่ใกล้ๆไอ้พวกป้อมปืนมันจะไม่สามารถยิงได้เลยนะครับผม โอเคเปิด ยู เอ วี ไปนะครับ โอเคครับ ตุยเฉยเลยนะครับผม โอเคศัตรูมีป้อมปืนกันก็พังไปนะครับ โอ้โหผมโดนบอทคนนี้ ผมโดนบอทตัวนี้แบบเล่นแบบนี้ตลอดเลยอะ <laughs> โดนฆ่าโอ้โหเพื่อนมาบังจออย่างนี้ แล้วเพื่อนตายด้วย มาบังจอกันแบบนี้ได้อย่างไร โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับ บูชาร์จเลยนะครับ โอ้คิดว่าจะได้ซะหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับผมแหมหมดพอดี ไม่เป็นไรนะครับผมก็เปิดใช้ป้อมปืนเลยนะครับ นั่นแน่นี่นะฮะ คือใช้บุกก็ได้นะครับผมชิวๆเลยนะครับ โอเคครับผม โอ้ยศัตรูเยอะศัตรูเยอะศัตรูเยอะ โอ้ โอ้โหที่ผมไม่ใส่ magazine เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเป็นบุกผสมแคมป์มันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของกระสุนเท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่ติด magazine เนาะ แหมป้อมได้คิวสุดท้ายด้วย ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในส่วน gameplay เนาะก็จะเห็นได้ว่าการแต่ง ไอ ซี อาร์ วัน รูปแบบนี้นะผมมันใช้งานได้หลากหลายมากๆนะฮะ และสาเหตุที่ผมไม่ติด magazine ผมก็บอกไปตะกี้แล้วเนาะว่าทำไมถึงไม่ติด magazine นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆลองไปใช้กันดูได้นะผมแล้วก็เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผม เพื่อที่ผมก็จะได้รับทราบด้วยนะฮะเออว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะ ว่าแบบมันดีไม่ดียังไงนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคน ช่วงนี้ผมก็พยายามจะพูดให้ช้าลงหน่อยนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดเร็วเกินไปนะครับผมก็เลยจะพยายามปรับตัวเองให้พูดช้าลงหน่อยนะครับผมถ้ามันช้าลงแบบดีไหม ถ้าช้าลงแบบเยอะไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายนะครับ Adios นะ Adios เพียง